อ่ะมาต่อที่ราศีต่อไปค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ราศีของหนูเองราศีตุลค่ะปีหน้าจะเป็นไงคะรับทรัพย์ใหญ่ของใหญ่อะไรมาใหญ่มีไหมคะ
ครับ ครับ ก็ราศีตุลเนี่ยครับผมก็จริงๆเกณฑ์ต่างๆเนี่ยก็น่าจะเริ่มขยับดีขึ้นนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เล็งการงานนะครับทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยมีความเครียดในเรื่องงานบ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าในช่วงที่จะถึงเกณฑ์เรื่องงานน่าจะเป็นเกณฑ์ที่สบายใจขึ้นนะครับ
เออ ค่ะ อืม
ก็โปรเจกต์ใหญ่ๆเริ่มจะมีเข้ามาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับ
ค่ะ
ครับผมก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นหรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆเพิ่มให้สนุกนะครับให้กับชาวราศีตุลส่วนเรื่องของการเงินก็จะเริ่มดีตั้งแต่ต้นปีเหมือนกันเพราะว่าการเงินเป็นอิทธิพลของดาวอังคารนะครับแล้วก็เรือนการเงินถูกขยับดีขึ้นในช่วงตั้งแต่เดือนมกราคมเลยนะครับหรือใครที่ค้าขายนะครับทำธุรกิจก็เริ่มเห็นว่าลูกค้าจะเยอะขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ สาธุค่ะ อืม
ในช่วงมกรา
โหปีหน้าคืองานปังเงินดีตั้งแต่ต้นปีเลย
ครับ
พิมพ์เก้าเก้าน้อมรับคำทำนายนะคะชาวราศีตุลนะคะ
ครับ <chuckles>
แล้วความรักล่ะคะอาจารย์ความรักหนูจะหัวใจแบบกระชุ่มกระชวยพองฟูกันบ้างไหม
ครับผมก็จริงๆความรักของชาวราศีตุลเป็นอิทธิพลของดาวอังคารนะครับถามว่าคู่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่ที่ค่อนข้างใจร้อนเหมือนกัน
ค่ะ อุ๊ย
นะครับ
ค่ะ
ครับผมหรือแต่ว่าในช่วงที่จะถึงเนี่ยดาวพฤหัสก็โคจรไปอยู่ในเรือนคู่ตั้งแต่กลางปีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่โสดมีเกณฑ์ได้สละโสดแน่นอนในช่วงกลางปีนะครับ
<chuckles> อืม อุ๊ ค่ะแล้วคนมีคู่อะคะอาจารย์
คนมีคู่ก็มีเกณฑ์ถึงขั้นแต่งงานได้เลยนะครับ
ว้ายตายแล้ว เรื่องอยู่ในโหมดโสดหรืออยู่ในโหมดมีคู่ดีอะคะ <laughs> ตื่นเต้นไปหมดเลยเพราะว่าอยู่ในโหมดโสดก็ได้เจอคนใหม่เอออยู่ในโหมดมีคู่ก็ได้แต่งงาน
<chuckles> อาครับผม ครับเรียกว่า level up ไปอีกครับผม
เออเรียกได้ว่าแบบชีวิตมีการพัฒนาทั้งในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็คู่ครองด้วย
พัฒนา ครับ ครับผมเด่นในสามเรื่องเลยการการงานก็เครียดน้อยลง
ค่ะ
การเงินเขยิบดีขึ้น
อืม
คู่มีเกณฑ์ได้เจอคู่ครับ
อุ๊ยแถมมีเกณฑ์แบบได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย
ครับผม
เจ้านายฟังอยู่ไหมคะ <laughs> ก็ประมาณนี้แสดงว่าดวงดีขนาดนี้เต็มสิบได้สิบเลยไหมคะอาจารย์
อา <chuckles> ก็ให้ เก้าจุดห้า ไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเผื่อเผื่อสักจุดห้า
อุ๊ยเก้าจุดห้า เออ
นะครับ
ไหวติงไว้นิดนึงเออเผื่อแบบจะได้ไม่เอิดนะคะชาวราศีตุลนะคะ
ครับผม อา <chuckles>
เก้าจุดห้า เต็มสิบนะคะติงไว้สัก ศูนย์จุดห้า
ครับ
จะได้ไม่เอิดในปีหน้านะคะ
ครับ
แล้วอย่างนี้
ไม่แต่ในช่วงต้นปีมันก็ยังมีเรื่องของความเครียดบ้างเหมือนกันเพราะว่า
อืม เล็กน้อย
ดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในละในราศีมีนนะครับก็เป็นตำแหน่งอริก็อาจจะมีเกณฑ์กระทบเล็กๆน้อยๆก็ให้เน้นการสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญไปเรื่อยๆนะครับผมก่อนเพราะว่าช่วงกลางปีก็คือปังแบบปังมากบุญหล่นทับนะครับ
อืม อื ม โอเคค่ะเดี๋ยวกอเวลาไปถึงช่วงกลางปีเลย
ครับ ครับ